สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก To Move H
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับคุณผู้ชมครับปีนี้เป็นปีทองของนักกีฬาไทยนะครับแต่นอกเหนือจากนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้ววันนี้ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับ โรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาแล้วได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดร.ณัฐพล โพวิจิตรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข้างหน้านี้นะฮะก็มีรางวัลที่อาจารย์ได้รับมาจากการวิจัย ขมิ้นชัน
ครับ
นะครับเป็นการสกัด สารจากขมิ้นชันออกมา
ใช่ครับ
แล้วหลักๆก็คือขมิ้นชันเนี่ยสามารถที่จะละลายกับน้ำได้
โดยทั่วไปไม่ละลายน้ำครับสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับ
แต่ของอาจารย์นี่ละลายน้ำได้
ครับ
ยังไงฮะอาจารย์พอจะพูดถึงคร่าวๆก่อนไหมครับงานวิจัยของอาจารย์
ครับอย่างนี้นะครับก็คือว่าขมิ้นชันเนี่ยมีงานวิจัยมากกว่า 3,000 ถึง 4,000 เรื่อง
ครับ
นะครับที่นักวิจัยทั่วโลกได้ทำการวิจัยและตีพิมพ์ ในก็เรียกว่า International Journal นะครับ แสดงฤทธิ์ทางด้านเพื่อสุขภาพเรานี่นะครับมากมายก่ายกอง
ฮะ
แต่ว่าพอหลังจากที่เรามาใช้เป็นประโยชน์ทางยาจริงหรืออาหารเสริมจริง
ครับ
การออกฤทธิ์ดังกล่าวนี้ต่ำมากหรือแทบไม่มีเลย นะครับเนื่องจากขมิ้นชันมีจุดอ่อนอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่ามันไม่ละลายน้ำพอมันไม่ละลายน้ำเมื่อเราบริโภคเข้าไป มันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้แล้วประการที่2มันมีความคงตัวที่ต่ำมาก
ครับ
นะครับเจอในสภาวะด่างเนี่ยแค่ประมาณ15วินาทีเนี่ยมันก็จะสลายตัวไปหมดแล้ว
ฮะ
ครับจากจุดอ่อน2เรื่องนี้นะครับ ทางผมและคณะนะครับได้ทำการวิจัยใช้เวลามาถึงวันนี้ก็เข้าปีที่5แล้ว
ฮะ
นะครับที่เราทำการวิจัยโดยเราใช้สารสกัด จากขมิ้นชัน ได้สารตัวหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่ง3ตัวก็เรียกว่าเคอร์คูมินอยด์
ครับ
นะครับเคอร์คูมินอยด์ตัวนี้โดยทั่วไปมันไม่ละลายน้ำมีความละลายน้ำได้เพียง 0.0004 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรซึ่งน้อยมากแทบไม่ละลายเลย
โอ้โห 0.0004 นะฮะ
ครับ คือแทบไม่ละลายเลยเพราะฉะนั้นพอเรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
การออกฤทธิ์นะครับต่อร่างกายเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยครับ
คือมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายเยอะ
ไม่ดูดซึมเลยครับ ครับ
ที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเยอะขมิ้นชันนู่นขมิ้นชันคือ
การใช้ประโยชน์สังเกตดูนะครับคุณทินว่าใช้ประโยชน์จริงแทบจะไม่มีเลยนะครับที่บอกว่าท้องอืดแล้วกินขมิ้นชัน
ฮะ อ๋อฮะ
มันน้อยรายครับที่จะเห็นผลทันที
อืม
นะครับกินแล้วก็ยังปวดอยู่
ครับ
นะครับแต่หลังจากที่เราเอาตัวนี้ มาปรับปรุงคุณภาพของสารสกัดขมิ้นชันแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้มันสามารถละลายน้ำได้นะครับโดยที่ละลายน้ำได้ถึง4มิลลิกรัมต่อ ml นะครับนั่นหมายถึงว่าละลายน้ำได้มากกว่าในสภาวะเดิมในปกติของธรรมชาตินะครับถึง10,000
โอ้โห ฮะ
เท่า
โอ้โห
ครับจริงๆเราใช้เพียงน้อย
ฮะ
ในปริมาณที่นิดเดียวนะครับ
ฮะ
ของสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับเป็นลดอาการอักเสบในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้แล้วจากนั้นนะครับพอ หลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำไปที่ตับ นะครับพอดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็ไปลดอาการอักเสบในตับ
ฮะ ครับ
จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้าด้วย นะครับเพราะดื่มเหล้าจะทำให้เกิดโรคตับแข็งที่เรารู้กัน
แม่
เราสังเกต
อาจารย์พูดงี้เดี๋ยวคนที่ดื่มเหล้าบอกไอ้มีข้ออ้างแล้วกินเหล้าได้แล้ว
ครับอย่างนี้ก็
กินไปแล้วก็กินผลิตภัณฑ์อาจารย์ไป
ใช่ครับครับ
ก็ไม่แนะนำไม่สนับสนุนอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าคือมันช่วยได้เรื่องของตับ
ไม่แนะนำครับ คือใช้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการโรคตับนะครับ
อืม
เราถามว่าเรารู้ได้อย่างไรนะครับ
อืม
คุณถิ่นครับก็คือเราลองเอาไปใช้ไปตรวจค่าเอนไซม์ตับ
อืม
ก่อนที่จะทานตัวนี้ดูแล้วจากทานไปประมาณ2
ฮะ
หรือ 3 เดือนนะครับค่าเอนไซม์ตับนี้จะลดต่ำลงนะครับนั่นหมายถึงว่าการอักเสบในตับมันลดลง
อืมฮะฮะอันนี้คือตลอดระยะเวลา
ครับครับ
4-5 ปีก็คือวิจัยแบบนี้
ทำวิจัยเรื่องนี้มา
แล้วก็ไปประกวด
ครับ
ก็คือเอาผลงานเนี่ยไปประกวดในต่างประเทศ
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันและล่าสุดรัสเซีย
ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ
นะครับสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
นะอาจารย์สดๆร้อนๆนี่คือเราได้รางวัลประเภทไหนยังไงครับ
ได้รางวัลตัวนี้ครับได้รางวัลอะคิมิดิสนะครับเป็นเหรียญทองอะคิมิดิสที่ประเทศรัสเซียใช่ครับใช่ครับได้เลยครับได้เลยครับ
ขออนุญาตนะฮะนี่นะครับขออนุญาตหยิบมาเลยนะฮะอาจารย์
นะครับ ซึ่งมีอยู่เพียง
โหเป็นเหรียญทองนี่นะฮะ
ครับซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่เหรียญนะครับที่เราได้มา
อ๋อ
ครับ
เป็นเหรียญทองเลยนะฮะ
ครับผม
อ๋อเขียนเป็นภาษาโทษนะครับภาษารัสเซียอ่าน
ครับ ภาษารัสเซียครับ
ไม่ออกด้วยนะครับ
ครับครับครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังได้รางวัล งานวิจัยที่มี innovation หรือมีนวัตกรรมนะครับ
ฮะ
ในงานด้วยก็เรียก Special Prize นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งรางวัลครับผม
ในงานเดียวกันนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ครับผม
อุ้ย โอ้
ครับ
สวยงามมากนะครับ
ครับครับ
แสดงว่าเหรียญทองนี่คือเป็นเรื่องของ
แต่ละประเทศมาครับ
เป็นเรื่องของ
งานวิจัยล้วนๆใช่ครับ
นวัตกรรม
ใช่ครับ ก็คือว่าจากพอเราทำงานวิจัยเรื่องขมิ้นชันละลายน้ำแล้วนะครับคุณทินครับ
ฮะ ครับ
จากนั้นขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาผลงานตัวนี้นะครับมาต่อยอด
อือฮึ
ทำเป็นผลิตภัณฑ์
อือฮึ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากขมิ้นชันเป็นองค์ประกอบ
ข้างหน้านี้
ร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นๆนะครับอย่างตัวแรกที่เราเอาไปประกวดที่ฮ่องกงนะครับก็เป็นสมุนไพรตัวนี้นะครับ
อือฮึ ครับ ครับ
คือขมิ้นชันที่อยู่รูปของละลายน้ำนะครับ
ฮ่องกงนี่ได้เหรียญอะไรมาฮะอาจารย์
ได้เหรียญทองครับได้เหรียญทองเหรียญทองครับได้เหรียญทองฮ่องกงคือได้เหรียญรางวัลตัวนี้ครับได้เหรียญทองควบคู่กันกับรางวัลถ้วยรางวัล
เหรียญทองเหมือนกันนะฮะ คือตัวนี้ นี่นะฮะ
อันนี้อีกหนึ่งรางวัล
อันนี้คือคู่กันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่เป็นรางวัลที่มีงานที่มีงานนวัตกรรมครับ
ของฮ่องกงนะฮะ อ๋อ
ครับนี่เป็นเหรียญงานจากฮ่องกง
นี่นะฮะ Special Award เหมือนกันนะครับนี่คือปีที่แล้วเองนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อปลายปีที่แล้ว
ก็ถือว่าสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ
สดๆร้อนๆเหมือนกันครับ
นะครับ
ครับผม
โอ้เป็นงาน Innovation Design Tech Expo เงี้ยฮะ
ครับฮ่องกง
อ๋อ International Invention Design Competition โอ้เป็นการแข่งขันกันในเรื่องระดับนานาชาตินะฮะในเรื่องของการออกแบบนะว่าเหอะประดิษฐ์
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ ไอ
และอันนี้คือที่ได้รางวัลมาคือตัวนี้
ใช่ครับคือเรา
มันคือสมัยฮะอันนี้คือละลายน้ำ
คือขมิ้นชันนี้เราทำเป็นเครื่องดื่ม สำหรับผู้ที่มีอาการปวดท้องอยู่เดี๋ยวนั้นนะครับ
คือตอนที่ไปประกวดนะอาจารย์ด้วยความเคารพนะคือเอาผลงานวิจัยไปหรือว่าเอาผลิตภัณฑ์ไปให้เขาไปประกวดกัน
คือในงานประกวดของนานาชาติเหล่านี้นะครับเขาจะไม่เน้นงานวิจัยที่ขึ้นหิ้งแต่เขาเน้นงานวิจัยที่สามารถออกมาใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็สามารถทำผลิตภัณฑ์ออกสู่ผู้บริโภคแล้ว
อ๋อแสดงว่าเราจะต้องเอาผลิตภัณฑ์ไปให้เขา
ใช่ครับ ให้เขาทดสอบ
ทดสอบแล้วเขาไปให้คะแนนกัน
ใช่ครับ คือก่อนจะไปเนี่ยเราก็ส่งก็เรียกว่าบทคัดย่อหรือ proposal ไปให้เขาก่อน
อ๋อฮะ
นะครับแล้วเขาจะศึกษาตรงนั้นนะครับถ้าเกิดเรา
อ่าฮะ
มีไอ้เรื่องของ ไอ้การตีพิมพ์หรือว่าแล้วในแง่ของไอ้ตัวที่เป็น
ฮะ
patent นะครับหรือว่าสิทธิบัตร
ฮะ ครับ
เราก็ตรงนี้ส่งให้เขาดูแล้วก็จะตรวจสอบเอกสารเราเบื้องต้นก่อน
ก่อน
แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะดูแล้วก็ตอบให้เราตอบคำถามในเมื่อคณะกรรมการเขาเข้ามา สอบถามเรา
เข้ารอบไม่เข้ารอบก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งพอเขาเข้ารอบก็แจ้งเราเพื่อที่จะไปที่นู่น
ครับ ตรงนั้นครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปลุ้นผลอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าได้หรือไม่ได้ยังไง
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อผมขออนุญาตเปิดได้ไหมครับตัวนี้คือที่ฮ่องกง
เปิดได้เลยครับคุณทินเปิด ใช่ครับนี่คือที่ฮ่องกงครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดเรามีแก้วน้ำสักใบนะครับคุณทินครับเราแกะละลายน้ำเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันอยู่ในรูปของละลายน้ำอยู่
อ๋อ
ครับ
ฮะ
นะครับอันนี้คือสีมันจะออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับอยู่ตลอดเวลาแต่ขมิ้นชันทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
ถ้าเกิดเราเอาขมิ้นชันที่เป็นแคปซูลที่เราขายในท้องตลาดนะครับ
ฮะ
มันละลายน้ำปุ๊บเนี่ย เราทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
จะเห็นตะกอนตกลงมาไอ้สีน้ำที่เหลืองๆตอนแรกหรือสี
อืม อืมอืม
มันก็จะกลายเป็นสีใสหมดเลยก็คือมันไม่เป็นน้ำเปล่า
ก็เป็นน้ำไม่ได้ผสมกับขมิ้นชันละ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่นี่ไม่ใช่
แล้วไอ้ตัวนี้ก็คือผมเอาขมิ้นชันที่เป็นเกล็ดผงๆเนี่ยนะฮะมาสกัดได้สารตัวนี้ก็เรียกว่า
ฮะ
curcuminoid
ฮะ
ซึ่ง curcuminoid ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับมันละลายน้ำได้น้อยมาก
ฮะ อืม
0.0004 มิลลิกรัม
อืม
มันก็แทบไม่ละลายน้ำอีกเหมือนกัน
อืม
แต่ตัวนี้หลังจากที่เรามาผ่านกระบวนการ ที่เปลี่ยนแปลง เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่รูปที่ละลายน้ำได้ถึง
ฮะ
10,000 เท่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเทลงไปใส่แก้วนะฮะในช่วงต่อไปคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะเป็นสี
ครับก็จะเห็นเลยว่า ออกเหลืองๆเหมือนขมิ้นชัน
ออกเหลืองๆวางเอาไว้ก็จะไม่แยก
ที่ละลาย ไม่มีคำว่าตกตะกอนแล้วอยู่สภาพอย่างนี้ตลอด
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ครับ แล้วความคงตัวก็สูงครับ
นี่อันนี้คือ คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่า ไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันให้อยู่รูปของ
ฮะ
micelle ซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์
ฮะ
ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริวัติของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริวัติเกิดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
ให้มันเป็น balance
พอกรดมาเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็ pH ลงมาปกติแต่เป็นเพียงชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ
แล้วอีกสักระยะต่อมามันก็กด
กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาเป็นอีก
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
โอ้ อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดกับเขา
อ๋ออย่างนั้นเขาก็แทบจะแทบไม่ตกไปเลย
เขาไม่เอา
ครับแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือ
อ๋อ ฮะ
patent ไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้น
ฮะ อ๋อแน่นอนมันเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
CURMA MAX
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
ผมเองก็มีปัญหาเรื่องกระเพาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมานะครับเดี๋ยวจะมาดื่มสดๆร้อนๆกันเลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวคุณทิมทดลองดูได้เลย เดี๋ยวดื่มได้เลย ครับผม
เดี๋ยวดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงสักครู่เดี๋ยวครับ
สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
กลับมาที่รายการขยายข่าวครับคุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับและดร.ณัฐพลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่วิจัยนะฮะสารสกัดขมิ้นชันสามารถที่จะละลายกับน้ำได้นะครับแล้วก็ไปรับรางวัลต่างๆมากมายบนเวทีนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันรัสเซียนะครับที่สำคัญเป็นสมุนไพรไทยที่หาซื้อได้ง่ายนะอาจารย์
ใช่ครับ
นะครับมีอยู่ทั่วไปขมิ้นชันนะครับนำมาสกัดนำมาเข้าสู่กระบวนการและสามารถที่จะบรรเทาอาการต่างๆได้รักษาได้ต้องใช้คำว่ารักษาไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์กรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะฮะรวมถึงโรคตับ
ใช่ครับ
นะและยังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งคือสำหรับ ข้ออักเสบด้วยแต่ช่วงที่แล้วผมทิ้งท้ายไว้แล้วคุณผู้ชมคงจะรอดูนะฮะว่าเจ้า
ใช่ครับ
เนี่ยฮะน้ำสกัดสารสกัดขมิ้นชันที่อาจารย์ได้รับรางวัลมานะครับอันนี้ที่ฮ่องกง
กับไต้หวัน
และกับไต้หวันนะครับ
ครับครับ
ว่าหน้าตามันเป็นยังไงสีเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงโดยผมอ่ะจะเป็นคนทดลอง รับประทานท้องว่างได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไม่จำเป็นจะต้อง
ไม่มีผลเลยไม่มีผล
ไม่มีผลใช่ไหม
ครับผมครับ
ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีปัญหาเรื่อง
กรดไหลย้อน
โรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนบ้างในบางช่วงของชีวิตนะฮะ
ครับครับเทไปได้ดูเลยครับ ครับ
นี่นะฮะ
ครับผม
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
ไม่มีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยครับ
ผมไม่ได้เขย่าขวดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับครับนี่คงที่คงตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นขมิ้นชันปกติตามท้องตลาดเนี่ย
ใช่ครับนั่นเลยครับ
แล้วเอามาลอง
ครับ
มาผสมน้ำดู
ครับผม
ถูกต้องไหมฮะลองมาผสมน้ำดูแล้วก็คน
ครับ ทิ้งเอาไว้ครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง
ว่าให้เป็นอย่างนี้นะ
ข้างบนจะน้ำจะใสเลย
แล้วทิ้งไว้
ครับ
มันก็จะตกตะกอนแต่อันนี้
ครับ ละลายน้ำอยู่สภาพอย่างนี้แหละครับ
ผมเดี๋ยวให้กล้องจับใกล้ๆนี่วางตรงนี้ ลองดู นะครับแล้ววิธีดื่มคือดื่มทั้งแก้วนี้เลยใช่ไหม
ทั้งขวดนี้เลยครับคุณทินครับครับผมครับ
ทั้งขวดนี้เลยฮะ อ๋อทำมาเพื่อหนึ่ง
หนึ่งช็อตเป็น shot drink
อ๋อ shot drink เนี่ยนะฮะไหนลองดูนะครับ
ครับผมครับ ครับ
เรียบร้อยนะฮะ
ครับลองดูขวดใหม่ก็ได้ครับคุณทินครับเนี่ยลองดูขวดใหม่ก็ได้ครับครับครับโอเคครับครับผม
นี่นะฮะ ฮะ อ๋อไม่เป็นไรอาจารย์ผมเอานี่เลยเอานี่เลยเอานี่เลย แหมไม่ต้องเปลือง
ครับ <laughs> ครับ
กลิ่นมันออกมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เหมือนน้ำผลไม้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะดื่มโชว์
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทางทีวีนะฮะ
ครับ รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ครับ
ออกหวานๆนิดๆไม่ได้หวานมากซะจนเป็นน้ำหวานไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ำตาลซูคราโรสซึ่งมันไม่มีพลังงาน ครับคนเป็นเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้น ครับ
ดื่มดี
ครับ
วิธีการดื่มคือดื่ม
แค่นี้แหละครับแล้วก็โดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับหลังจากดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
วันละกี่ขวดเองอะ ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสัก45นาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ
เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที ครับ
โอ้ยอด
อันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศ
ฮะ
นะครับในลักษณะที่ ให้ผู้ป่วยนะครับทดลองดื่มดูแล้วก็จากนั้นเราก็บรรยายเขาฟังอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีต่อมาเรียกเขากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลยทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า
ครับ ฮะ
อาการเขาดีขึ้น
ครับ
ทันทีเลยครับ
อาจารย์ครับพอจะบอกได้ไหมครับว่าวิธีการที่จะทำให้ขมิ้นชันเนี่ยมันละลายกับน้ำได้แล้วคงตัวอย่างที่อาจารย์ทำในผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ
พอจะบอกนิดนึงได้ไหมครับมันมีวิธีการอย่างไร
ครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับไอเจ้าขมิ้นชันเนี่ยที่เราบอกแล้วว่าสารสกัดมันคือสารเคอร์คูมินอยด์
อ่าฮะ
เป็นสารที่ไม่ละลายในน้ำนะครับมันสามารถละลายได้ในน้ำมันนะครับเราก็ใช้ surfactant หรือว่าสารอะไรบางตัว
อืม
ที่มันสามารถเปลี่ยนนี่เขาเรียกว่าคือการไอ้มันห่อหรือ encapsulate ไอ้ตัวเข้า curcuminoid เอาไว้
อืม
โดยเอาไอ้ตรงส่วนหัวที่มันละลายน้ำเนี่ยออกไปข้างนอก หางที่มันอยู่ข้างในเนี่ยให้มันรวมเป็นตัวกระจุกกัน
อืม
แล้วเอาเข้าไอ้ค่าไอ้ curcuminoid นะครับเอาไว้ตรงกลาง
อืม
แล้วมันก็ห่อไว้อย่างเงี้ยแล้วตรงส่วนที่ละลายน้ำก็ละลายเป็นคอนลอยอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วแต่เนื่องจากอณูมันเล็กมากเราจึงมองไม่เห็นนะครับว่ามันเป็น
คือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าไอ้ตัว curcuminoid ข้างในมันจะอยู่ข้างในและถูกห่อไว้
มันถูกห่อไว้ ถูกห่อไว้ด้วยครับ ด้วยสารบางตัวที่มันสามารถละลายน้ำได้
ด้วยสาร surfactant
ที่มันเอาส่วนที่เป็นชอบน้ำให้อยู่ข้างนอก ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ตรงกลางอยู่ข้างใน
ใช่ครับไอตัวที่ไม่ละลายก็หกห่ออยู่ข้างในครับ
ห่ออยู่
แล้วตรงนี้เนื่องจากมันเป็นระดับ micelle คือเล็กมาก
มันเล็ก
จนเรามองไม่เห็น ครับแล้วก็ตัวนี้มันข้อดีอย่างนี้ครับ
อืม
เนื่องจากไอกระบวนการของเราเนี่ยนะฮะเราใช้ surfactant ในปริมาณที่น้อยมาก
อืม
นะครับปริมาณที่น้อยมาก ตัวนี้หลังจากที่มันสามารถ penetrate เข้าสู่ ร่างกายแล้วนะครับ
อืม
ไอ้ตรงส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็มาจับไอ้ตรงส่วนแขวนลอยตรงของ curcuminoid ที่เหลืออยู่เนี่ย
อืม
ดึงกลับเข้ามาแล้วส่งกลับไปใหม่
โอ้โห
ใช่ครับ
อย่างนั้นคือใช้ทุกอนูอย่
ใช่ครับใช่ครับ เราใช้ปริมาณที่น้อย
างมีประสิทธิภาพมาก
แต่ไอ้มันลักษณะเหมือนกับเรือที่ไปส่งปุ๊บปั๊บกลับมารับใหม่ใช่ครับ
กลับมารับหน่อย
อะไรอย่างนั้นแหละครับ
surfactant นี่ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมฮะ
เราใช้ปริมาณที่น้อยแล้วก็เราใช้เป็น food grade ที่ปลอดภัยที่สุดเลยครับตัวนี้
เท่าที่ผมเข้าใจ surfactant มันจะอยู่ในพวกสบู่พวกแชมพูพวกอะไรที่เวลามือมันๆถูกต้องไหมฮะเวลามันเวลาล้าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเนี่ยเรา นั่นแหละเรา ต้องเลือกตัวที่ปลอดภัยและสามารถบริโภคได้ โจทย์มายากตรงนี้แหละครับ แล้วจากนั้นเรามาผ่าน process ของเรา มันจะจึงทำออกมาเป็นอย่างนี้ได้
ถ้าไม่งั้นอย.ก็ไม่ผ่านถ้าไม่งั้นต่างชาติเขาก็คงไม่ให้รางวัลนะฮะ
แน่นอนครับ อ๋อแน่นอนตกมาตายตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับเพราะฝรั่งบางค่านี่ก็รู้จักพวกนี้ดี
ฮะ
ครับ
คราวนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่อยากจะแนะนำนำเสนอคุณผู้ชมนะครับสำหรับบุคคลที่ชอบ ปวดข้อ
ปวดข้อเข่า
ไม่ว่าจะปวดข้อเข่า ข้อมือก็ได้นะฮะอาจารย์ครับพวกปวดข้อปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวนะครับ
ใช่ครับได้ ใช่ครับ ได้ครับ
มีตัวนี้นะฮะที่ เป็นสกัดเป็นสารสกัดจาก ขมิ้นชันเหมือนกันเอามาผสมผสานทำออกมาเป็นยา
ครับ เป็นครีม
เป็นครีมทา
ครับ
นะฮะอันนี้อาจารย์อธิบายเลยครับ
ครับ ไอตัวนี้นะครับเป็นครีมที่เราใช้ส่วนผสมของสมุนไพรที่เป็นสารสกัดสมุนไพรนะครับ
อืม
ก็มี curcuminoid ในรูปของ curcuminoid ที่ละลายน้ำ
ครับ
แล้วก็สารสกัดจากเปลือกมังคุด
อืม
alpha mangostin นะครับแล้วก็สารสกัดจากพริก
อืม ฮะ
นะครับเรามาผสมผสานกัน แล้วก็ทำให้มันเป็นนาโน
ฮะ ฮะ
นะครับทำให้เป็นรูปของนาโน
ครับ
แล้วก็กลายเป็นครีมนี้ออกมานะครับ
ฮะ
ซึ่งครีมตัวนี้นะครับเนื้อจะละเอียด แล้วก็พอเราทาเนี่ยมันสามารถที่จะซึมซาบเข้าสู่ผิวหนังเนี่ยได้เร็วมากนะครับเจ้าครีมตัวนี้นะครับ
ฮะ ฮะ
นี่นะครับ นี่นะครับ คุณทินครับ
ครับ
เนี่ยครับมันสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เร็วมากถ่ายคุณทินนิดหนึ่งนะครับเนี่ยตามข้อต่างๆเนี่ย
นี่นะฮะ นี่นะฮะให้คุณผู้ชมได้เห็น
ครับเนี่ยเราทาเข้าไปแล้วมัน
เป็นสีก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ
ซึมเข้าไปได้เร็วมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับนี่คุณทินข้อยังปกติเลยมันเลยไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยครับ
ฮะ อย่าง แต่เข่าเริ่มไปแล้วอาจารย์
ครับเดี๋ยวลองทาของดูสิครับแล้วมันจะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เร็วมาก
อันนี้ก็ได้รางวัลมาเหมือนกัน
แต่นี่ได้รางวัลที่รัสเซียครับ
อ๋อนี่คือล่าสุดคือตัวนี้
ที่รัสเซียใช่ครับผมเอาไป2ตัวประกวดที่รัสเซียเกี่ยวกับตัวนี้เราบอกว่า water soluble curcuminoid
อ่าฮะ
for anti osteoarthritis
อ๋อ arthritis นั่นก็ arthritis ก็คือข้อเข่าอักเสบนะฮะ
osteoarthritis สำหรับโรคข้อเข่าอักเสบ ครับใช่ครับนี่แหละครับนี่แหละครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะไปรับรางวัลที่
นี่แหละครับ นี่แหละครับที่มอสโกซึ่งรางวัลนี้
ใช่ไหมที่มอสโกนะ
ไม่ใช่ได้ง่ายๆครับเพราะว่ามีหลายประเทศมากที่มาแข่งกับเราอยู่วันนั้น
ฮะ กี่ประเทศครับที่พออาจารย์พอจำได้
40 กว่าประเทศครับที่รัสเซีย
โอ้โห ไม่ธรรมดาเราได้เหรียญทองมา
ครับครับ ได้เหรียญทองแล้ว
ตัวนี้มา
ได้ครับ ตัวนี้อีกตัวนะครับคุณทิน
ครับ ฮะ
ตัวนี้เป็นสิ่งที่ผม มีความรู้สึกว่า ผมยังพัฒนาไม่ถึงจุดสุดยอดเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับคือ gamma oryzanol นะครับเป็นสารที่อยู่ในน้ำมันรำข้าว
ฮะ
และอยู่ในจมูกข้าวแต่คุณทินรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยส่งลำแล้วก็ส่งจมูกข้าวไปขายต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ต่างประเทศเขาสกัดสารเหล่านี้นะครับกลับมาขายเราในกิโลละ10,000ไอตัว
แล้ว
gamma oryzanol
ฮะ
ทั้งที่เราส่งให้เขาไปกิโลนึงประมาณ 20-30 บาทเท่านั้นเอง
เราส่งให้เขา20-30 บาทเขาไปสกัดกลับมาส่งกลับมาหาเรา 10,000เลยฮะ
10,000 ใช่ครับแล้วคุณทินรู้ไหมว่า
มันเสียดุลการค้ามากเลยนะเนี่ย
มากมายเลยแล้วก็เราเสียโอกาสมากคุณทินนึกดูสิครับว่าเรามีเด็กนักศึกษาของเรานะครับผมเจอจำนวนเยอะเลยนะครับที่ว่า
ฮะ อือฮึอือฮึ
เรียนจบทางด้านเคมี
อือฮึ
จบทางด้านไบโอเคม
ฮะ
เด็กต่างๆเหล่านี้จบปุ๊บไม่มีงานทำ
ครับ
ต้องไปทำงานที่มันคนละประเภทที่เขาเรียนมา
ฮะ
แต่ถ้าเกิดวันวันหนึ่งที่เราสามารถสกัดสารเรามีโรงสกัดของเรา
ฮะ
แล้วก็เราเอาเด็กเหล่านี้กลับมาสกัดแล้วก็ได้ใช้วัตถุดิบของไทยเรา
ครับ โอ้โห
คุณทินคิดภาพว่าชาวนาที่ปลูกข้าวเนี่ยสามารถยกระดับราคาข้าวได้ทันทีเพราะว่าลำข้าวก็ดีจมูกข้าวก็ดีเราสามารถยกราคาก็ได้จำเป็นเราต้องไปกดราคาเขาไว้ทำไมก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเด็กเหล่านี้ก็มีงานทำในการสกัดสาร แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับผมมีน้องคนหนึ่งเขาเล่าผมฟังว่าเจ้านายเขานะครับคนเดียวเองนะฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ส่งขมิ้นชันไปอินเดียประเทศเดียวเนี่ยปีละ 6,000 ตัน กิโลหนึ่ง5 ถึง 10 บาท
โอ้โห
พออินเดียสกัดเคอร์คูมินอยด์เสร็จปุ๊บคนไทยไปซื้อกลับมากิโลละ10,000
ฮะ เอ้า
จึงบอกว่าประเทศไทยเรามีของดีเยอะมากแต่เราผ่านการต่อยอด
แต่ไป อันนี้
อีกเยอะฮะที่เรา
อันนี้พูดแล้วรู้สึกเศร้านะ
เศร้าคุณทินผมคิดเหมือนผมเลยครับ
พูดแล้วเศร้านะ
ผมจึงบอกว่าตรงจุดนี้นะครับที่พอเรารู้เราเข้าใจยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องทำนะครับเพื่อปกป้อง วัตถุดิบต่อไปเราไม่ควรนะไม่ควรส่งเป็นวัตถุดิบออกไปแต่เราควรจะส่งในรูปของสารสกัดออกไป
ฮะ อย่างนี้เลยปุ๊บ
แล้วมันเกิดมูลค่าเพิ่มมากมายมหาศาล
ไปขาย
ต่อไปเราจะถึงขั้นว่าเราไม่ส่งเคอร์คูมินอยด์แล้วก็ได้เราจะส่งเคอร์คูมินอยด์ที่ละลายน้ำให้คุณไปใช้เลยเราบวกไอ้มูลค่าตัวนี้ลงไปอีก
กลับกัน เราขายคุณกิโลละ 10,000 <laughs> กลับกันมา
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับกิโลละ 20,000แล้วสิเพราะเราทำให้มันละลายน้ำได้แล้ว
โอ้โหสุดยอดโอ้โหอาจารย์
ใช่ไหมฮะ นี่แหละครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของอันนี้คือการช่วยชาติเลยนะเนี่ยถ้าทำออกมาเนี่ย
ครับครับผมถึงอยากจะเห็นผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ยครับได้ตื่นแล้วก็ได้หันมามองตรงจุดนี้กันนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังมีโอกาสที่จะต่อยอดจากสมุนไพรเราเนี่ย
ช่วยทั้งวงจรเลย
มาเป็นสิ่งที่สูงค่ามากขึ้น
ฮะ
ไปดูสิครับว่าประเทศจีนเขาดีเขามีวัตถุดิบเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
วัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากบ้านเรานะฮะส่วนส่งไป
อืมอืมอืม
แล้วก็ขายสารสกัดนี้กลับมาบ้านเรา
อืม
คนของเขาก็จบ ทางด้านเคมี ชีววิทยาไบโอเคมต่างๆนี้เข้า
ฮะ ฮะ
ไปอยู่ในห้องโรงงานของเขาเพื่อสกัดสารแล้วส่งสารสกัดในรูปที่เกิดมูลค่าเพิ่มกลับมาเมืองเรา
กลับมาแล้วเราก็เสียตังค์
เสียเปรียบมาตั้งแต่โบราณแล้วครับเมื่อก่อนขายไม้สัก ทั้งที่ว่ามันจนหมดป่าจนวันนี้ครับแล้ววันนี้เรามาขายวัตถุดิบที่ไม่มีค่าเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะพลิกเกม
พลิกผันประเทศไทย
พลิกกลับมาหาเราซึ่งทางรัฐบาลเองก็เห็นช่องตรงนี้เหมือนกันนะในการสนับสนุน
ใช่ครับ ครับ แต่ยังไม่ได้ทำอย่างเป็นรูปธรรม
ให้ ก็ต้องคงต้องสร้างความเข้าใจซึ่งอาจารย์มาพูดวันนี้ก็เป็นหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นเหลือให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยอาจารย์ทำเนี่ยไม่ใช่มองแค่ว่าผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นแต่ผลประโยชน์ของชาติ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ
นำมาซึ่งรางวัลนะฮะแล้วก็แน่นอนช่วยคนด้วยนะฮะในเรื่องของการรักษาโรคต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วยและ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ช่วยเกษตรกรด้วย
ครับ
ช่วยประเทศด้วย
ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับก็หวังว่าจากนี้ไปนะฮะอาจารย์ครับ
ครับครับผม
คงมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมาเพื่อที่ช่วยชาติและช่วยคนเจ็บป่วย
ขอบคุณคุณทินครับแล้วถึงวันนั้นก็คงอาศัยคุณทินนี่แหละครับ
นะครับ โอ้ไม่ละครับช่วยๆกันช่วยๆกันครับผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่าน
<laughs> ครับครับขอบคุณทินครับ ครับ
มีนักวิจัยหลายท่านนะฮะที่อาจจะคิดหรือทำคล้ายๆในสิ่งที่อาจารย์ทำนะเราก็ต้องช่วยกันช่วยประเทศชาตินะฮะวันนี้
ครับผม ครับผม
ก็ได้เห็นถึงผลิตภัณฑ์ที่นำความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศไทยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับอาจารย์ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับคุณทินครับสวัสดีครับ
พักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาติดตามขยายข่าว Around the World ครับ